สวัสดีครับบัณฑิตทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.ธีรศักดิ์ อุรัตนานนท์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและกิจการนักศึกษา ก็ต้องขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง กับบัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ที่สำเร็จการศึกษาในปี 2563 และปี 2564 ทุกท่าน ที่ได้มีความพยายามฝ่าฟันจนประสบผลสำเร็จในการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เชียงใหม่ เชียงราย ตาก พิษณุโลก น่าน และลำปาง บัดนี้ก็ถือว่าทุกท่านนั้นได้เป็นศิษย์เก่าราชมงคลของพวกเรากันแล้วนะครับ ในนามของศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ผมขอชื่นชมบัณฑิตทุกท่านและขออนุญาตมอบข้อคิดดีๆไว้ 3 ประการดังนี้ครับ ประการแรกความมีคุณค่าที่เราสามารถต้องหาตัวของเราเองให้พบ คบตัวเราเองให้ได้ ใช้ตัวเราเองให้มีค่า คุมตัวเราเองให้อยู่ รู้ตัวเราเองให้จริง ทำตัวเราเองให้ดีและสร้างตัวเราเองให้สุขใจ ประการที่2เกี่ยวกับเรื่องของเวลา สิ่งที่คนเรามีเท่ากันนั่นก็คือเวลาแต่ต่างกันตรงที่การนำเอาเวลาไปใช้ บางคนเอาเวลาไปใช้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า ก็มีแต่ความเดือดร้อนแต่บางคนได้นำเวลาไปใช้กับคนที่เห็นคุณค่าก็จะมีประโยชน์ต่อตัวเราและประการที่3ก็คือคำว่าไม่ ไม่พอใจมีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข ไม่เป็นตัวของตัวเราชีวิตยังไงก็เหนื่อย ไม่ใช่เราก็อย่าไปฝืน ไม่เหมือนกันเราเปรียบเทียบกันไม่ได้ ไม่มีสำรองร่างกายที่สองของเราและไม่มีวันหยุดก็คือวันเวลา ก็ขอให้บัณฑิตทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานมีสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพจิตที่แจ่มใสดังคำที่กล่าวไว้ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวและสุดท้ายขอฝากคำคมข้อคิดดีๆไว้กับบัณฑิตทุกท่านดังนี้ อย่าไปกลุ้มใจกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว อย่าไปวิตกกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่แน่นอนและยังมาไม่ถึง สิ่งที่สำคัญก็คือให้เราทำงานในปัจจุบันขณะที่นี่และเดี๋ยวนี้ให้ดีที่สุด โดยการคิดดีพูดดีและทำดีให้เป็นนิสัยโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ตัวเราด้วยนั่นก็คือครอบครัวของเรา บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ก็ขอให้มีการเรียนรู้ มีการสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยีในอาชีพ และจงจำไว้ว่าไม่มีใครหรอกในโลกนี้ที่จะสมบูรณ์แบบ แต่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาทุกท่าน ล้วนมีคุณค่าและมีข้อดีในแบบของเราเอง สวัสดีครับ
ลำปางชื่อก้องไกลแหล่งวิชา เด่นตระหง่านการศึกษามารุ่งเรือง